รีวิวท่อรันให้ทุกคนดูนะครับจัดไหมเนาะ
ครับผม
อู้ยังเงาเลย ยีใช้ในสนามแข่งเท่านั้น
ได้
เต็มอยู่นะเสียงนี้เนาะ
เต็ม
มาทุกคนดูนะครับตัวขับจะออกให้ดู ท่อรันใบใหม่ เอ๊ะอะไรอะไรอะไร ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ช่อง YouTube ติ๊ก เต๋อครับสวัสดีกล้องนะครับ
ครับ
ยี อันนี้ก็รีวิวท่อรันให้ทุกคนดูนะครับจัดไหมเนาะ
ครับผม
อู้ยังเงาเลย ยีใช้ในสนามแข่งเท่านั้น
ได้มามือสองครับ
มือสองเหรอยี
500ครับ
เฮ้ยคุ้มนะนี่ราคานี้ สุดเกิน ได้มามือสองเนาะ
ครับ
เฮ้ยครับหยอกชิงตะรอนะทุกคน แล้วก็จัดชุดสีใหม่ด้วยใช่ไหม พอรันนะทุกคน
แดงครับตัวแดงครับ
มือสองนะ ไม่ยังไม่ปล่อยนะเลยถ้าปล่อยเดี๋ยวให้ทักแชทเนาะอันนี้ขอใส่
ครับผม
ลองดูก่อนนะ ยีส่งอย่างได้เป็นชุดสีไหมด้วยทุกคน สวยเกินทรงชิง
สกีคันนี้เลยครับ
ถ้าใครอยากได้ชุดสีนี้ก็ขอ 8,000 ไลค์เฮ้ย ทำอะไรมานี่
ไม่รู้ครับ
โอ้ยแต่ว่าเฮฟวี่เขาเอา
ไล่บอครับ
ใช่ ให้บอกนะทุกคน นิดนึง
คันนี้ก็
ยีส่งยังได้เลย
กลับไปทำใหม่ครับ
สวยนะทุกคน ยังได้เลยคันนี้เป็นไรล้อเดี๋ยวเปลี่ยนโซ่ใส่ท่อชิงเนาะ
ทำไมครับ ไม่ร้องครับไปทำใหม่ครับ
ไม่เป็นไรก็คำกันเนาะเพื่อนกันวิ่งใส่กันนะ โชคก็พอดใช่ไหม
ครับผม
ยีส่งยังได้เลยคันนี้ทุกคน ลอง ฟังเสียงหน่อยนิดนึง สไตล์แบบ คลีน เฮ้ย อะไรนี่
ลูกโต
ยี โอ้ย โคตรได้ ยังเอาเลย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็เฮ้ย ใครมา เมื่อกี้ฟังเสียงแล้วเนาะ ตึงอยู่ครับทุกคนเสียงโคตรได้เลย ท่อรันนะถ้าใครอยากให้ผมไปลองแบบว่า หรือว่าต่อว่าปลายาวๆนะ ประมาณกี่เมตรดี50 เมตรไหมเอาเท่านี้เลย คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ <laughs> แบบว่าเอามาถามเนาะแล้วก็แบบว่าไปลุยแบบว่า ทางขี้หินเลยแบบ ทางแบบมีขี้ดินไหม
ไงกุ้มนะ
<laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยหางปลาไม่มีด้วย อีไทยแรง
ทางเดียวครับผม
ทางเดียวนะทุกคนวัยรุ่นพลังชงชิงโคตรสุดเลย อียังรอครับจัดท่อไหม ชุดสีไหมด้วยยังเอาทุกคน ออกให้ดูนิดนึงได้ไหม
ได้ผม
พอรันเนาะ เต็มอยู่นะเสียงนี้เนาะ
เต็ม
มาทุกคนดูนะครับตัวขับจะออกให้ดู ท่อรันใบใหม่ อะไรอะไรอะไร เย้อู้ ทุกคน หูจะแตก <laughs> 53อู้โคตรได้ ลืมบอกนะครับสเต็ปเครื่อง53ดังเดิมนะเสียงโคตรได้ทุกคนโคตรแน่น แสบหูมาก อู้อย่างจูนนะทุกคน <laughs> ครับเราเข้ามาเป็นยังไงเสียงแน่นเสียงเต็มไหม สอบถามสัมภาษณ์กันทุกคน ดูบรรยากาศนะครับ เย้ โคตรได้ทุกคนช่วงน้าที่เดิมนะ มาแล้วทุกคน เป็นยังไง เป็นยังไงตึงไหม แสบหูไหมเป็นยังไงหรือว่าท้ายมาเนี่ย
มาแน่ครับ
เสียงแบบนี้ท้ายมาเนาะครับยีทุกคนดู เอ๊ะ อย่างจูนนะทุกคนโคตรตึง ติดมือด้วยคันเร่ง เปลี่ยนมา <laughs> จะไม่อยากลองนะเราได้แผลแล้วนะทุกคนตรงนี้ <laughs> ยังได้ทุกคนมาลองเครื่องเลย ก็ตึงอยู่ถ้าใครอยากให้จัดท่อไปนะก็คอมเมนต์มาบอกเนาะขอกี่ไลค์100 ไลค์มา ยีถ้าใครอยากได้ชื่อเฟซก็ครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ ยีอยากเอาเลย เฮ้ยทรงได้วะ ยี เงาจริงดูเอ้ยไม่ใช่สวยจริงนะทุกคนเนาะชุดสีนี้เนาะ ตามตาไหมนี่ ตามตาใครพ่อไหม <laughs> ไม่ใช่
ตามตาพ่อครับผม ตอนนี้ระแวงครับ
เราแพ้นะทุกคนไม่เป็นไรก็อยู่ที่เดิม
อยู่ที่ไหนไม่ได้ครับตอนนี้ ไม่ใช่ว่าดีนะครับ กลัวพ่อ
มาทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะถ้าจัดท่อไปไหนก็คอมเมนต์มาได้หรือให้ทำคลิปแบบไหนก็
ครับผม
สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ ใต้คอมเมนต์ นะจ๊ะ ไปเปิดปิดคลิปเลยตัวครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน
ยี
สวัสดีครับ
ยี
เยี่ยม
ยังได้
<laughs>